ในเมืองซาเลมปี 1692 ความหวาดกลัวไม่ได้เริ่มจากคาถาหรือการชี้ตัวแม่มด แต่มันเริ่มจากความเชื่อและความศรัทธาที่ถูกบิดเบือน เขาคือแซมมูเอล แพร์ริส ศิษยาภิบาลวัย 39 ปี ผู้ดูแลโบสถ์แห่งหนึ่งในเมืองซาเลม ก่อนที่กระแสการไต่สวนแม่มดจะปะทุขึ้น แพร์ริสคือคนแรก ๆ ที่กระตุ้นให้สมาชิกในคริสตจักรเริ่มจับผิดผู้คนที่มีพฤติกรรมนอกรีตจากคำเทศนากลายเป็นเชื้อไฟ จากความศรัทธากลายเป็นความหวาดระแวง เมืองทั้งเมืองค่อยๆ เปลี่ยนจากความสงบเป็นสนามล่าคนผิด ในบอร์ดเกมซาเลม 1692 แซมมูเอล แพร์ริส มาพร้อมความสามารถที่เปิดโอกาสให้ควบคุมจังหวะของเกม โดยในหนึ่งเกมเขาสามารถใช้พลังนี้ได้เพียง 2 ครั้งเท่านั้น ผู้เล่นจะสามารถเลือกหยิบการ์ด 2 ใบจากกองทิ้ง แทนการจั่วปกติ แต่มีข้อแม้ ห้ามหยิบการ์ดสีดำขึ้นมือเด็ดขาด ความสามารถนี้อาจดูเล็กน้อย แต่ในเกมที่จังหวะคือทุกอย่าง การเลือกการ์ดที่ต้องการในเวลาที่เหมาะสม อาจเปลี่ยนสถานการณ์ได้ทั้งกระดาน และนี่คือแซมมูเอล แพร์ริส ศิษยาภิบาลแห่งเมืองซาเลม ชายผู้จุดไฟแห่งความบ้าคลั่ง ด้วยคำพูดเพียงไม่กี่คำ บทบาทต่อไปจะเป็นใคร และพวกเขาจะใช้พลังนั้นเพื่อปกป้อง หรือเพื่อเผาเมืองให้มอดไหม้กดติดตามแล้วพบกันในตอนต่อไปของ Salem 1692 เพราะในเมืองนี้ไม่มีใครปลอดภัยจากข้อกล่าวหา